สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ที่ติดตามช่องมหาบารมีนำโชคค่ะ วันนี้มาพบกันในวันอาทิตย์ที่ 3 มิถุนายน 2567 ค่ะ ทางทีมงานก็ได้มีเลขเด็ด ผังเลขล๊อคประจำปี 2567 และผังเลขล๊อคประจำงวดที่ออกมาจากแหล่งข้อมูลค่ะ แหล่งข้อมูลบอกมาว่าในปี 2567 นี้ เลขที่จะมาออกบ่อยในปีนี้คือเลข 9 กับเลข 6 และจะสลับกันมาทั้งหมด 20 งวดค่ะ และมีชุดผังเลขล๊อคประจำปี 2567 ซึ่งแหล่งข้อมูลก็บอกมาว่าเลขชุดนี้จะมาทั้งหมด 20 งวดค่ะ ทางทีมงานก็ได้สังเกตมาแล้วนะคะสามว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่ค่ะ จากสถิติ 10 งวดที่ผ่านมาเข้าชุด 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง รวมทั้งเข้าตัวตรงและตัวกลับค่ะ สถิติผลงาน 10 งวดเข้าทั้งหมด 9 งวดนะคะ แอดมินก็เลยนำมาฝากคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ในคลิปนี้ค่ะ แต่ก่อนจะไปติดตามข้อมูลกันนั้น มารับชมคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เมื่อพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มดูผังเลขล๊อคประจำปีกันก่อนนะคะ แล้วค่อยต่อด้วยเลขล๊อคประจำงวด 16 มิถุนายน 2567 ค่ะ มาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เลขล๊อคประจำปีนี้ใช้ได้ตลอดทั้งปี 2567 เลยนะคะ เป็นเลขชุดที่มาได้ทั้งบนและล่าง และมาได้ทั้งตัวตรง ตัวโต๊ด และตัวกลับค่ะ เลขล๊อคนี้เป็นชุด 2 ตัวนะคะ มีทั้งหมด 8 ชุดด้วยกันค่ะ ได้แก่เลข 61 65 67 60 91 95 97 และ 90 ค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ชุดนี้ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะคะ มาดูสถิติที่ผ่านมากันต่อค่ะ เริ่มกันที่งวด 17 มกราคม 2567 ค่ะ งวดนี้รางวัลที่ 1 ออก 979 เลขท้าย 2 ตัวออก 61 เข้า 79 และล่าง 61 ค่ะ งวด 2 กุมภาพันธ์ รางวัลที่ 1 ออก 063 เลขท้าย 2 ตัวออก 09 เข้าโต๊ด 60 และล่าง 09 นะคะ งวด 16 กุมภาพันธ์ รางวัลที่ 1 ออก 395 เลขท้าย 2 ตัวออก 43 เข้า 95 ค่ะ งวด 1 มีนาคม รางวัลที่ 1 ออก 603 เลขท้าย 2 ตัวออก 79 เข้าโต๊ด 60 และล่าง 79 นะคะ งวด 16 มีนาคม รางวัลที่ 1 ออก 626 เลขท้าย 2 ตัวออก 78 งวดนี้ไม่เข้านะคะ งวด 1 เมษายน รางวัลที่ 1 ออก 481 เลขท้าย 2 ตัวออก 90 เข้าเลขท้าย 2 ตัว 90 ค่ะ งวด 16 เมษายน รางวัลที่ 1 ออก 598 เลขท้าย 2 ตัวออก 79 เข้าโต๊ด 59 และล่าง 79 ค่ะ งวด 2 พฤษภาคม รางวัลที่ 1 ออก 116 เลขท้าย 2 ตัวออก 17 เข้าเลขท้ายรางวัลที่ 1 เข้า 16 ค่ะ งวด 16 พฤษภาคม รางวัลที่ 1 ออก 690 เลขท้าย 2 ตัวออก 60 เข้ารางวัลที่ 1 เข้า 90 และเข้าล่าง 60 ด้วยค่ะ งวด 1 มิถุนายน รางวัลที่ 1 ออก 593 เลขท้าย 2 ตัวออก 42 เข้าโต๊ด 59 ค่ะ งวด 16 มิถุนายนนี้ ผังเลขล็อกประจำปีมีเลข 61 65 67 60 91 95 97 90 ค่ะ ติดตามกันต่อค่ะสำหรับงวดที่ 11 มาดูกันว่าเลขจะมาชุดไหนนะคะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC แคปหน้าจอไปลุ้นกันนะคะ มาติดตามผังเลขล็อกประจำงวด 16 มิถุนายน 2567 กันต่อนะคะ ผังเลขล็อกนี้เป็นเลขชุด 2 ตัวค่ะ มาได้ทั้งบนและล่างได้ตัวกลับเลยนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 10 ชุดค่ะ จากสถิติ 10 งวดที่ผ่านมาก็มีเข้า 2 ตัวบน และก็มีเข้า 2 ตัวล่าง บางงวดก็มีเข้าทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ในงวดเดียวกันนั้นเลยนะคะ ทีนี้ก็มาดูสถิติ 10 งวดที่ผ่านมากันต่อค่ะ งวดแรก งวด 17 มกราคม รางวัลที่ 1 ออก 979 เลขท้าย 2 ตัวออก 61 ผลงานเข้า 79 บนและ 61 ล่างค่ะ งวด 2 กุมภาพันธ์ รางวัลที่ 1 ออก 063 เลขท้าย 2 ตัวออก 09 ผลงานเข้า 2 ตัวล่าง 09 ค่ะ งวด 16 กุมภาพันธ์ รางวัลที่ 1 ออก 395 เลขท้าย 2 ตัวออก 43 ผลงานเข้า 2 ตัวบน 95 ค่ะ งวด 1 มีนาคม รางวัลที่ 1 ออก 603 เลขท้าย 2 ตัวออก 79 ผลงานเข้า 2 ตัวล่าง 79 ค่ะ งวด 16 มีนาคม รางวัลที่ 1 ออก 626 เลขท้าย 2 ตัวออก 78 ผลงานเข้า 2 ตัวบน 26 ค่ะ งวด 1 เมษายน รางวัลที่ 1 ออก 481 เลขท้าย 2 ตัวออก 90 ผลงานเข้า 2 ตัวล่าง 90 ค่ะ งวด 16 เมษายน รางวัลที่ 1 ออก 598 เลขท้าย 2 ตัวออก 79 ผลงานเข้า 2 ตัวล่างนะคะ 79 ค่ะ งวด 2 พฤษภาคม รางวัลที่ 1 ออก 116 เลขท้าย 2 ตัวออก 17 ผลงานเข้า 2 ตัวบนค่ะ 16 งวด 16 พฤษภาคม รางวัลที่ 1 ออก 690 เลขท้าย 2 ตัวออก 60 ผลงานเข้า 2 ตัวบน 90 และก็เข้า 2 ตัวล่าง 60 ด้วยค่ะ งวด 1 มิถุนายน รางวัลที่ 1 ออก 593 เลขท้าย 2 ตัวออก 42 ผลงานไม่เข้าตัวตรง แต่ก็ยังเข้าโต๊ด 59 อยู่นะคะ มาติดตามกันต่อในงวดนี้ค่ะ 16 มิถุนายน 2567 ซึ่งก็มีเลขชุด 2 ตัวได้แก่เลข 60 61 65 66 67 90 91 95 96 และ 97 ค่ะ ทั้งหมดเป็นการรวบรวมเลขเด่นตามที่ทีมงานสรุปมาให้ได้พิจารณากันนะคะ ล้วนเป็นสถิติที่ถูกต่อเนื่องกันหลายงวดค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ